สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขแฮปปี้ในวันนี้นะคะ โอเค เรากลับมาพบกันแสดงว่าวันนี้นะคะ ก็จะมีดวงรายวันให้กับเพื่อนๆไว้ดูนะคะ เผื่อว่าเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต <laughs> หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นลองดูแก้เพลินๆรอดูเวลานู่นนี่นั่นนะคะ ให้เป็นถือว่าเป็นคลิปความบันเทิงละกันเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันเนาะ อาจจะตรงกับใครบางคนหรือไม่ตรงนะคะ ก็แต่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับพลังงานดีๆนะคะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ทีนี้ให้เพื่อนๆหลับตานะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าขอให้ได้ใบที่ดีนะคะ แล้วก็ให้สมหวังในสิ่งที่เพื่อนๆตั้งใจปรารถนานะกันนะคะ เรามาดูกันเนาะ เพื่อนๆจะได้ใบ เพื่อนๆได้ทอนอบุญโทนะคะ ว้าว ช่วงเนี้ยคือเพื่อนๆมีทั้งความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วก็โดดเด่นเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็เป็นที่จับตามองสำหรับทุกคนที่มองมาเพื่อนๆ แล้วก็ยิ่งมองเพื่อนๆเนี่ย ก็จะยิ่งมีความหลงไหลในเสน่ห์นะคะ และช่วงเนี้ยคุณจะรักสวยรักงามนะคะ รู้สึกว่าจะพิถีพิถันในการแต่งตัวนะคะ แล้วก็เลือกสรรแต่ละอย่างเนี่ย แต่สิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเองเนาะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็การงานเรามาดูกันเจาะลึกกันเนาะ การงานเนี่ย ช่วงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกพึงพอใจกับงานที่ออกมาที่ทำไปนะคะ และออกมาค่อนข้างดีนะคะ ได้รับคำชมเชยไม่ขาดสายเลย เพราะว่าผลงานของเพื่อนๆเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่ด้วยเนาะ ส่วนการเงินเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็จะอู้ฟู่นะคะ ก็คืออยาก อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็คืออยากใช้จ่ายโดยความแบบว่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างหาความสุขให้กับตัวเอง เอาอย่างนี้ละกัน อาจจะมีคนคอยอุปถัมภ์เรื่องเงินทองด้วยเนาะ อยากได้อะไรก็ได้ แต่ว่าฝ้ายก็อยากแนะนำนิดนึงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้จับจ่ายอย่างประหยัดหรือว่าอย่างมีสติหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจโลกหรือก็เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่มันจะไม่ค่อยดีเนาะ ก็อย่างน้อยอ่ะให้ ออมไว้เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็คือหลงกันหัวปักหัวปำเลยนะคะ ความรักของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีความคำว่าจืดจางเลยหวานกันตลอดเนาะ แล้วก็จะมากขึ้นทุกวันทุกวัน อันนี้ก็ยินดีด้วย ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพื่อนๆเนี่ยจะเสน่ห์แรงมากๆนะคะ มีคนเข้ามาจีบเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดูให้ถี่ถ้วนเนาะว่าเขาเป็นคนยังไงไว้ใจได้ไหมนะคะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเนาะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพเพื่อนๆน่ะดีอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นช่วงที่อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าช่วงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยจะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ดังนั้นการที่เราจะเอาอะไรใส่เข้าตัวเอง หรือว่าจะทำอะไรเนี่ย มันเป็นช่วงที่เพื่อนๆเนี่ยจะศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดว่า เอ๊ะ อาหารเสริมตัวนี้ดีไหม เครื่องสำอางอันนี้ดีไหม ถูกกับเราไหม อะไรเงี้ย คือดังนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงที่เพื่อนๆจะหาสิ่งดีๆ ดูแลร่างกายตัวเองแน่น ก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายของเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกแข็งแรงแล้วก็สดใสมันนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ ก็หวังว่าช่วงนี้วันนี้เพื่อนๆจะได้รับทรัพย์กันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโตด้วย วาสนาเนี่ยหยิบจับอะไรก็ เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้เพื่อนๆอยากทำอะไรเนี่ยก็คือสามารถทำได้เลย รุ่งค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงขาขึ้นของดวงด้วยเนาะ ซึ่งอันนี้ฝ้ายก็ดีใจกับเพื่อนๆนะคะ ที่เพื่อนๆได้รับใบนี้กันนะคะ แล้วก็แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ย อย่าหลงระเริงละกันเนาะ ให้ใช้สติในการใช้ชีวิตนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าปู่ย่าตายายเนี่ย ท่านจะบอกอะไรเราให้กำลังใจอะไรเรา เพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะมีเรื่องโชคดีก็จริง แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ติดขัด มีเรื่องให้คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูกันเนาะว่า ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยจะบอกกล่าวอะไรเพื่อนๆบอกกล่าวอะไรลูกหลานนะคะ เพื่อหรือว่าจะเตือนสติ ให้นำดำเนินชีวิตไปยังไงนะคะ โอเค เรามาดูกันเนาะ อันนี้ได้ไพ่ที่ 29 ถ้าเอ็งเหลียวมองคนเพียงภายนอก แสดงออกบอกจิตใจได้แน่หรือ วินิจฉัยไตร่ตรองลองหารือ สำคัญคืออย่าเพิ่งด่วนตัดสินใคร อันเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกับคำทำนายที่เพิ่งออกไปก็คือสำหรับคนโสดเนาะ ว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจีบเพื่อนๆเนี่ยเยอะแยะนะคะ และสำหรับฝ้ายไม่ได้หมายถึงคนโสดอย่างเดียวหมายถึงทุกๆคนเลยก็แล้วกันที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะมองใครอย่ามองแต่ภายนอกเนาะ อันนี้คือปู่ย่าตายายเตือนมาเนาะ ก็อย่ามองใครอย่ามองแต่ภายนอก เพราะว่าภายนอกเนี่ยมันก็เราสามารถที่จะเฟคขึ้นได้ หรือแสดงให้คนอื่นเห็นได้ แต่จิตใจเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแสดงหรืออะไร ให้คุณเห็นได้เนาะ เพราะว่าความจริงอ่ะ เขาเป็นคนแบบคือเขาแสดงออกแบบนี้ดีกับคุณแต่ในใจลึกๆอะเขาอาจจะอิจฉาคุณหรืออะไรคุณอยู่ใช่ไหมเราก็ไม่มีทางรู้ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะคบใครหรือว่าจะร่วมธุรกิจอะไรกับใครหรือการที่คุณจะไว้ใจใครเนี่ยให้คุณอะศึกษาเขา ไตร่ตรองวินิจฉัยเขาว่าคนเนี้ยมันโอเคแล้วใช่ไหมมันดีจริงๆใช่ไหมที่เราจะไว้ใจเขาได้หรือเราจะฝากชีวิตกับเขาได้หรือว่าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจในชีวิตในไม่ว่าจะเป็น คู่ครองหรือว่าเพื่อน ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปตัดสินใจให้ศึกษาดูใจกันดีๆดูแลกันดีๆอย่าเพิ่งให้ไปบอกเขาหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นความลับหรือไอเดียหรืออะไรทั้งนั้นน่ะอย่าเพิ่งไปบอกเขาหมดเนาะดังนั้นเนี่ยก็ การที่เราไว้ใจคือไว้ใจตัวเองดีที่สุดเพราะว่าคุณคงไม่หักหลังตัวเองหรอกถูกปะ ดังนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดเป็นแนวคิดเป็นคติให้กับเพื่อนๆนะคะเอาไว้พิจารณาแล้วก็เป็นข้อคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งละกันเนาะแล้วก็ ส่วนใครนะคะที่อยากจะจุดเทียนนะคะเมื่อวานฝ้ายแจ้งวันที่ไปผิดความจริงจะเป็นวันที่14มิถุนายนเนาะที่อาจารย์จิจะจุดเทียนนะคะแล้วก็ เทียนเนี่ยจะมีทั้งเสริมความรักเสริมการเงินการงานนะคะโชคลาภต่างๆเปิดดวงชะตาให้กับเพื่อนๆใครที่ดวงตกก็สามารถทำให้ดวงดีขึ้นคืออาจจะไม่ได้แบบว่าดีเปรี้ยงป้างในทันทีแต่ว่าจากที่มันแย่อยู่แล้วก็ไม่ได้ทำให้มันแย่ลงไปก็อาจจะว่าให้มันดีขึ้นมานิดนึงประคับประคองและอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าของฝ้ายเนี่ยกับอาจารย์จิมันเป็นสายขาวเนาะไม่ได้แบบว่าสายดำหรือสายเทาอะไรต่างๆที่แบบว่าแป๊บเดียวแล้วเห็นผลมันไม่ใช่นะคะของเราเนี่ยก็คือ จะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะดีขึ้นในช่วงที่จุดเทียนไปแน่นอนไม่มีใครที่จุดและแย่ลงหรือว่าอะไรเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรีวิวต่างๆในบ้านฟ้าได้เลยเพราะว่าจะมีการอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้เห็นเนาะแล้วก็ถ้าส่วนใครอยากบูชาองค์เทพนะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพไหนก็ตามนะคะทางเรามีให้บูชาของเราเป็นที่ของส่วนใหญ่จะเป็นของมาจากอินเดียนำเข้ามานะคะผ่านพิธีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเปิดเนตรอะไรมาหมดแล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็เราจะมีการพอมาถึงไทยเราก็จะมีการเปิดเนตรอย่างถูกต้องตามหลักฮินดูอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยสามารถแจ้งส่วนใหญ่ที่ใครจะบูชาเนี่ยของเราจะมีการขอชื่อขอนามสกุลขอข้อมูลส่วนตัวเพื่อเป็นการเปิดเนตรให้เฉพาะบุคคลให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับใครที่จะสนใจ น้ำมันว่านสีผึ้งนะคะก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าบางตัวก็หมดแล้วเพราะว่าเราเนี่ยใช้ว่านที่ จากว่านจริงๆเลยอะค่ะที่เป็นสรรพคุณเนาะในด้านเมตตามหานิยมนะคะก็ยังมีให้เพื่อนๆได้บูชาอยู่นะคะแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าฝ้ายก็เอามาใช้นะคะ แล้วก็ พวกเจ accessory เจวเวลรี่ต่างๆนะคะกำไลข้อมือแหวนหรืออะไรต่างๆของทางเราก็มีนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะวันนี้นะคะก็ขอลากันไปเท่านี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย